เนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้นะครับ AI ก็เราได้ยินกันหนาหูเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น AI ในการทำรูปภาพ AI ในการตอบคำถาม ซึ่งต่างๆเหล่านี้นะฮะพอเราได้ยินมาเยอะๆเนี่ยหลายๆคนกลัวครับว่าเอ๊ะ AI จะมาแทนที่พวกเราหรือเปล่า AI จะมาทำงานแทนเราหรือเปล่า เราจะตกงานหรือเปล่า เรามาดูกันนะฮะว่า AI ในปัจจุบันมีอะไรบ้าง และความเป็นไปได้ของ AI ในอนาคต เขาจะทำอะไรเพิ่มเติมได้อีก และเราจะได้รู้ครับว่าเราควรจะปรับตัวอย่างไรกับ AI ที่กำลังจะมาถึงฮะเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย AI เนี่ยมันอยู่รอบตัวเรามาตลอดเวลาอยู่แล้วนะฮะก่อนที่พวกเราจะพูดถึงเรื่องของ AI กันอย่างหนาหูแบบนี้ AI ซ่อนอยู่ในอะไรบ้าง เช่น ซ่อนอยู่ในเกมครับ เคยเล่นเกมไหมฮะ เล่นไปเรื่อยๆสักพัก เอ๊ะ เกมมันเก่งขึ้นฮะ เพราะว่าเกมเขาเรียนรู้ได้ครับว่าคนเล่นเนี่ยนะครับมีความสามารถมากขึ้น เขาก็จะปรับความยากเนี่ยให้มันเพิ่มขึ้นตามการเล่นของคนด้วยนะฮะ หรือบางที AI เนี่ยครับอยู่ในรถยนต์ครับ บางครั้งเนี่ยเราขับรถใช่ไหม เราเป็นคนชอบแบบขับกระชากรถแรงๆ ออกตัวแรงๆอย่างเงี้ยนะฮะ ระบบเกียร์ก็จะมีการเรียนรู้ครับโดยการใช้ AI มาบันทึกพฤติกรรมของเราในการขับขี่นั่นเองนะครับ หรืออย่าง AI ที่ชื่อว่า Midjourney นะครับ เป็น AI ที่ช่วยให้เราสามารถวาดรูปได้ครับ คุณสามารถที่จะจินตนาการอะไรก็ได้ เช่น อยากจะเอาสิงโตมาผสมกับนกอินทรี Midjourney ก็สามารถที่จะ render ภาพครับออกมาตามจินตนาการที่คุณอยากได้เลยนะครับ นอกจากนี้ครับยังมี AI ในการช่วยทำโลโก้นะ ต่อไปนี้เราไม่ต้องไปจ้างดีไซเนอร์ทำโลโก้แล้ว มี AI ทำโปสเตอร์ทำกราฟิกให้เรานะครับ หรือแม้กระทั่งมี AI เขียนสคริปต์ให้เราด้วยนะครับ ดังนั้นครับการที่หลายๆคนบอกว่าAI น่ากลัวเนี่ยถามว่าน่ากลัวจริงไหม AI น่ากลัวก็จริงครับ แต่ว่าความจริงแล้วถ้าลองสังเกตดูดีๆนะครับ AI 1 ตัวเนี่ยสามารถทำงานได้แค่ 1 อย่าง หรือที่เขาเรียกว่าทำงานแบบ Single Domain นั่นเองนะฮะดังนั้นปัจจุบันนี้นะครับเราก็จะเห็นนะว่ามีคนหลายๆคนนะจับ AI หลายๆตัวเนี่ยมาเชื่อมต่อกันแล้วก็ทำงานด้วยกัน เช่นเอา AI เขียนสคริปต์มาเขียนสคริปต์ให้เสร็จก่อน แล้วก็เอาสคริปต์ที่ได้จาก AI ตัวที่1เนี่ยนะครับไปใส่ใน AI ตัวที่ 2 เพื่อที่จะทำให้ AI ตัวนั้นสามารถพูดออกมาเป็นเสียงเหมือนมนุษย์ได้นั่นเองนะครับดังนั้นการที่บอกว่า AI น่ากลัวเนี่ยจริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับแต่ความน่ากลัวเนี่ยคือคนที่ใช้ AI เป็นมากกว่านั่นเองนะฮะดังนั้นเราในฐานะที่เป็นผู้ใช้งานเนี่ยเราอาจจะไม่ใช่แค่รอว่า AI จะมีผลกระทบอะไรกับเรา แต่เราอาจจะรู้จักใช้ AI เป็นเครื่องมือที่จะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นและสะดวกขึ้นนั่นเองนะครับและทั้งหมดนี้นะครับเป็นเรื่องราวของ AI ในปัจจุบันและความเป็นไปได้ของ AI ในอนาคตที่พวกเราจำเป็นที่จะต้องรู้เพื่อที่จะสามารถใช้งานมันต่อไปได้ครับ
ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อที่ว่าคุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากทางเราอีกนะครับ